อู้ โห
Holla, holla. We going out, not this right. We certified. Alpha, alpha, we go ride or die. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body's swerving left, right, left, right.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง mykmeken เครมี่เคนมีเคนจ้าสวัสดีนะจ้า กลับมาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมา reaction การกลับมาของ Girl Group Era กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่า Girl Group ช่วงนี้คือเริ่มแบบทยอยปล่อย comeback กันมามากขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งก็ฉันก็มาทำช้าเหมือนเดิมจากที่แบบได้แบบ plan ไว้ว่าจะทำแบบ real time นะคะ เพราะว่าฉันไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบมาทำช้ากว่า ปกติมากๆก็ขออภัยนะคะ แต่ว่ามาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นการมัดรวม girl group ที่ว่าเป็น new generation ของ K-pop ของวงการเพลง pop ของ girl group pop สมัยนี้เลยก็ว่าได้นะคะ มารวมด้วยกันกับการ reaction girl group วง MEOVV และ KATSEYE ค่ะ ซึ่งก็เป็น 2 วงที่แบบมี potential มีความแบบน่าสนใจ น่าดึงดูดทั้งคู่เลยจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะ reaction ฝั่งของ MEOVV ก่อนดีกว่า เพราะ MEOVV ปล่อยเพลงมาก่อนเนาะซึ่งกลับมาในรอบ 5 เดือนหลังจากที่ปล่อยยาย Toxic กับยาย Body ไปที่เป็น 2 ซิงเกิลซึ่งเขากลับมาครั้งนี้ก็เป็นตัว EP แรกของวงนะคะ ที่มีชื่อว่า My Eyes Open Wide ก็เล่นตัว VV 2 ตัวให้เหมือนชื่อวงอีกแล้วนะคะ ก็ชื่อวง ไม่รู้อะไรมาก่อนเลยก็เป็นเท็ดดี้แต่งกับ24 เหมือนเดิมนะคะ ที่ช่วยกันแต่งก็ต้องรอดูว่าเป็นอย่างไรเป็น EP แรกของวงด้วย ไม่รู้ว่าจะโดนเส้นชั้นขนาดไหนนะคะ ทุกคนกับสิ่งนี้ ซึ่งก็recap ไปตอน Body กับ Toxic ก่อนจริงๆ ฉันก็ฟังน้อยมากแบบ จริงๆ Body มันควรเป็นเพลงที่แบบเป็น taste ฉันฟังบ่อยแต่ว่าก็ไม่ได้ฟังบ่อยขนาดนั้น เพราะเหมือนเขาก็จะชูใหญ่ตัว Toxic ให้มันเป็นตัวซิงเกิลหลักมากกว่าอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบไม่ได้แบบเปิดฟังบ่อยเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นผลงานที่แบบcatchy แล้วก็ฟังง่ายสำหรับฉันนะฟังง่ายทั้ง 2 เพลงเลยนะคะเออใช่ ก็เราลุ้นว่า comeback นี้จะทำให้กลับไปฟังได้เยอะเท่าตอนเพลงเดบิวต์หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไป reaction MEOVV กันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่า น่าสนใจมากมีความแบบ hype กันมาเยอะมากเหมือนกันว่าแบบนี่แหละนี่แหละมาแล้วมาแล้วอะไรอย่างนี้ พอแล้วก็ไป reaction เพลง Hands Up ของวง MEOVV กันเลยค่ะไป let's go อู้อู้อู้ beat
이 길로 갈게.
อู้
We got to see above.
อู้ beat ดีมาก
Okay, we back on track. 이미 100번째 I did it. 뜨거운 햇빛처럼 lit it. Summer we burn again. 네 위 를 봐.
We Born Again
You can't deny.
โอ้
막 힘없지.
โอ้
더 묻지 마. Do what you please.
โอ้ โอ
거침없 게.
้
Don't cross the line.
โอ้น้องตัดผม
One, two, three, set it off.
수평 너머로 높이 용솟음쳐
โอ้ได้แรงมาก
마법 같은 법
โอ้เล่นอะไรกันอะ
해도 넌
โอ้มีความแบบ
No, you're not.
เบียวๆหน่อยเนาะ
We gonna do. I see you look at me now. Hands up. Crack the sky open, put your hands up.
อุ้ยอุ้ยฮุกดีนะ
Break the sky, let the water fall.
โอ้
Song we don't 답을 몰라도
มีความแบบเป็นกังฟู Hands up.
Crack the sky open, put your hands up.
อุ้ยพอเข้าคอรัสมันแบบ วายเปลี่ยนไปนิดนึง มีความแบบเพื่อชีวิตอยู่
답을 몰라도 throw it up what you want.
โอ้
이 길로 갈게. We got to
เอ้ย
see above.
ชอบดนตรีมาก
We back on track, give me back 번째 I did it. 뜨거운 햇빛처럼 lit it. Somebody
แต่เขาใช้การร้องแบบนี้หมดเลยเนาะ
Provocation ain't
โอ้
둘러봐 네 녹슨 sword. 질투 가득한 admiration, self-affirmation.
โอ้กวันมามีความแบบแรปจริงๆมันเหมือนร้องเร็วกันทั้งคู่ทั้งเพลง
Killing, standing up, willing, hands up, who the real villain? 내 안에 불씨
หุย structure เพลงแบบเดาไม่ถูก ท่อนไหนเป็นท่อนไหน แต่ได้แรงค่ะ
But it, no, you're not. So what we gonna do? I see you look at me now.
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าแกล้งเด็กดิแกแกล้งเด็กกันเหรอ
Crack the sky open, put your hands up. Break the sky, let the water fall.
ดีใจที่ฮุกเป็นแนวร้อง
So it up, 답을 몰라도 throw it up, what you want to. Hands up. Crack the sky open, put your hands up. Break the sky, let the water fall. 손 위로 답을 몰라도 throw it up, what you wanna do. 불타는 맘
อืมเสียงเขา
피어날 테니까 이제 다시 거슬러 위로 아래로
อันนี้ทุกคนเลยโอ้
Let the drum go rum ba bum bum. Hands up, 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 up,
โอ้
Crack the sky open, put your hands up, up, up,
ขออีกดอกนึงนะ
up, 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 up. Break the sky open, put your
โอ้
Crack the sky open, put your
ปัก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 
Sky open, put your hands up.
โอ้เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ลูกคิดอะไรสักอย่างป้าที่เขาเล่นกันอ่ะ โอ้คอนเซปต์ชัดมาก เพลงมันแบบ rhythm มันชวนโยกตลอดเวลาเลยจริง ๆ แล้วก็มีกลิ่นความเป็น dance break ที่อยู่ในเพลงของเหมียว เพลงแรกเพลงเดบิวต์ที่แบบเขาเอามาเป็นตัวgenre หลักในตัวเพลงนี้เนาะก็จะมีความแบบ จะมีเสียงเครื่องเป่าแบบตลอดทั้งเพลงที่ให้ความรู้สึกเป็นความเป็น earworm มากประมาณหนึ่งมันกันมากเลยแหละไม่ใช่ประมาณหนึ่งเพลงโอเคเลยแล้วแบบคือเขาใช้เทคนิคการร้องเร็วตลอดทั้งเพลงเลยจริงๆแล้วก็ฉันค่อนข้างเดาไม่ถูก structure เพลงไม่ถูกว่า pre-hook มายัง pre-hook มายังอะไรอย่างเงี้ยพอมันเปลี่ยน part switch ปุ๊บมันก็เป็นอีกมันก็เป็นคนใหม่แต่ในรูปแบบการร้องที่มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ฉันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไหน pre-hook ไหนอะไรยังไงแต่ว่าพอ hook มาก็คือแบบชอบมากดีใจที่เขา change ตัว hook เพราะว่าเหมือนเพลงมัน rhythm มันเร็วมาตลอดเวลามันตืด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 เร็วมาตลอดเวลาแล้วพอมาถึง part ตัวคอรัสก็มีความแบบเบรกคนดูแล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเป็นท่อนร้องกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบดีมากที่เขาใช้เทคนิคการทำอย่างนี้แล้วก็ไม่เป็นท่อนแบบเย่โว้เฮออะไรแล้วก็มีความแบบเป็นเพิ่มท่อนร้องเข้าไปซึ่งจริงๆเท็ดดี้ก็มีความสามารถในการทำตรงนี้มากๆแบบในเพลงเก่าๆที่แบบให้ hook เป็นเนื้อร้องบ้างเขาก็ทำออกมาได้ดีซึ่งก็พอมาทำกับเพลงนี้ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นมากอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตัว dance break คือทุกอย่างมันสวนทางกันหมดเลยนะจริงๆเพลงนี้มันใช้ structure การทำเพลงที่ดูสวนทางแบบแหกขนบความเป็น K-pop อยู่ประมาณหนึ่งแบบที่แบบทั่วๆไปที่เขาทำกันอะไรเงี้ยเปิด part มาก็ร้องเร็วทั้งเพลงจริงๆมันแบบมันควรจะไปเป็น part build ควรจะไปอยู่ในตัว hook อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้คือบัมตั้งแต่เปิดเลยแล้วก็มา drop ตอนท่อนคอรัสที่มีความรู้สึกเหมือนเป็นท่อน bridge อะไรอย่างนี้แล้วก็ไป drop อีกทีตอน dance break ที่แบบที่เป็น drop beat อีกทีนึงแล้วก็ค่อยใส่ part ตอนท้ายไปให้ดนตรีมัน hype มากขึ้นดีมากส่วน MV คือทำออกมาได้ดีมากรู้สึกว่าเขาลงทุนตัว MV นี้มากๆแบบสเกลมันใหญ่อะแล้วก็ตัวคอนเซปต์ชัดพอเป็นงานสีดำเทายีนอะไรอย่างเงี้ยก็นึกถึงเหมียวจริงๆมันแบบมันชัดในตัวมิวสิกวิดีโอมากอะฉันรู้สึกว่ากลิ่นอายบาง part ที่แบบมีความเป็น part ที่เป็นลูกตา มีความรู้สึกนึกถึงตัวคนทำ MV ที่ทำให้กับ IVE เหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ว่าชอบช็อตที่เป็นหินแล้วเขาเดินมาสวนกันมากมันคือการแบบรู้สึกว่า MV นี้มันภาพจำมากอะตัวดนตรีตัวชุดคอนเซปต์ตัวน้องๆทุกคนคือแบบเป็นภาพจำเลยว่าจำได้ว่าแบบเพลงนี้มันเป็นงานสีอะไรเพลงนี้มันตัวคอนเซปต์มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ชอบ part ตอนเต้นตอนสุดท้ายเหมือนกันใส่สุดมากชอบชอบเลยยิ่งดนตรีมาแบบตืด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 มันบิวเลยอ่ะมันบิวเราได้เลยมันเปิดมาแบบให้เราตกใจได้เลยจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวไปดูตัว stage อีกทีนึงว่าจะจึ้งไหมเพราะว่าจริงๆฉันก็แบบแอบนอย choreograph ตอนเพลงเดบิวต์เหมือนกันแต่ว่าพอเป็นตัว body ก็ไม่ได้เข้าไปดู performance เลยอ่ะไปดู hands up กันค่ะไป let's go ดนตรีมีความเป็นอินเดียหน่อยๆกลิ่นอายความแบบเป็นอาหรับ
See above, okay, we back on track. 이미 100번째 night did it. 뜨거운 햇빛처럼 lit Somebody we burn again.
สวยมาก
네 위를 봐.
โอ้
You can't deny.
มันต้องกระโดดเนาะอย่างงี้
막 힘없지. 더 묻지 마. Do what you please. 거침없게. Don't cross the line, la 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 la. One, two, three, set it off. 장계점 수평 너머로 넌 용서 3초 마법 같은 법.
ความเป็นพัดเนาะแบบ มากูเอาเลย
이래저래 해도 넌 바래 바래 no you know.
ดูดิรู้สึกมัน
So what we gonna do?
แบบนี้ตลอดทั้งเพลง
I see you look at me now. Hands up. Crack the sky open, put your hands up.
ชอบดนตรีนะชอบท่อน
Break the sky, let the water fall.
นี้มากชอบคอรัสมาก
Song we don't ever 몰라 do. Throw it up what you want to. Hands up. Crack the sky open, put your hands up. Break the sky, let the water fall. 성 위로 답을 몰라 do. Throw it up what you want to. 이 길로 갈게. We got to see above, okay.
อันนั้นคือ tattoo ถูกปะ
We back on track, give me 100번째 night did it. 뜨 거운 햇 빛처 럼 lit it.
แต่พอมา genre มีความเป็นอาหรับหน่อยๆก็เป็นเอกลักษณ์เขาดีนะเพราะในยุคนี้แบบ
Somebody we burn again. Provocation ain't nothing new to me. We 둘러봐 네 녹슨 sword.
ดนตรีแบบ จึ้งๆแบบนี้ก็จะเป็น Afrobeat ซะส่วนใหญ่เรเกทอน
질 투 가득 한 admiration, self affirmation, it's feeling sure.
อะไรแต่พอมา อาหรับคือเป็น
반짝 들 과 두 눈이 Me and my girls you dealing with.
นางมาตั้งแต่เดบิวต์
So I down killing, standing up willing.
แต่ เพลงมันเร็วมากอะ
Hands up, who the real villain? 내 안에 불씨들 won't let it die.
เสียงดีมาก
꺼지진 않겠어, I will survive. 이래저래 해도 난 but it no you know. So what we gonna do?
มาแล้ว
I see you look at me now.
แดนเซอร์
Hands up. Crack the sky open, put your hands up.
ยังมีความเป็นแมวต่างๆของเขาอยู่
Break the sky, let the water fall.
อู้ ว้า
손 위로 답을 몰라도 throw it up what you want to.
โคตรตัวแม่
Hands up. Crack the sky open, put your hands up. Break the sky, let the water fall.
ท่าเยอะฮุกท่าเยอะ
손 위로 답을 몰라도 throw it up what you wanna do.
เมื่อกี้
불타는 맘 다 태워봐.
โอ้
어차피 또 피어날 테니 까 이제 다시 거슬러 위로 아래로 다 뒤집어.
เสียงเขา อ๋อนี่สวยเมื่อกี้ โอ้
Let the drum go rum bum bum.
เออ ขออะไรอย่างนี้ดิ
Hands up, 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 up. Crack the sky open, put your hands up, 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 up. Break the sky open, put your
เออเขาผสมวัวเข้าไป
Crack the sky open, put your
อยากให้น้องอยู่ center เยอะๆว่ะ
Break the sky open, put your hands up.
นี่ Visual อะเนาะอยากเห็น choreograph ใครคิดท่าวะ
We burn again.
ขอดู choreograph หน่อยมันลายเซ็นแอบชัดหน่อยๆ ว่าแบบเป็นใคร ตอนวิลเลียม ลีจุงลี ว่าแล้วต้องตูติน เพราะว่าแบบหลายๆ part แอบนึกถึงท่าเต้นของ part ที่เขาอยู่ในช่วง Royal Family ใช้แดนเซอร์หลายคนมากนะ หมายความว่าน่าจะคัดตัว part ที่น่าสนใจ จริงๆ มี part ที่เราชอบอยู่นิดหน่อยเหมือนกัน แบบเหมือนเต้นทั้งเพลงอะ่ะ แล้วก็ hook ก็เต้นเยอะแต่ถ้าจำได้ hook มันจำได้อ่ะเออก็เลยรู้สึกว่าประทับใจใน part ของท่อน hook มาก เพลงดีเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าสะใจนะ สะใจมากจริงๆ จริงๆ อยากให้ใส่ชุดดำมาโชว์มันดูแบบบิวความเป็นคอนเซปต์ของเพลงนี้เข้าไปได้อีก แต่ว่า ถือว่าเป็นเพลงที่ชอบที่สุดของเหมียวตั้งแต่ปล่อยมาเลยก็ว่าได้เพลงนี้ตั้งแต่เพิ่ง reaction ก็สามารถเคลมได้เลยว่ามันคือเพลงที่ฉันชอบที่สุดนะคะทุกคน โอเค มาเดี๋ยวไปกันต่อกับที่ KATSEYE ดีกว่า KATSEYE เป็นthe first single นะคะ ที่มีชื่อว่า Gnarly ที่มันแปลว่าน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว หรือมันแปลว่าดีเลิศก็ได้ ซึ่ง KATSEYE ก็กลับมาในรอบ 9 เดือนนะคะ หลังจากที่ปล่อย Touch ปล่อยเดบิวต์ไป ซึ่งจริงๆ อัลบั้มนั้นก็ชอบมาก ฉันแบบเพิ่งมาย่อยได้ แล้วก็รู้สึกว่าชอบเพลงในบั้มมากๆ หลายเพลงเลยซึ่งจริงๆก็มีไม่กี่เพลง แต่ว่าก็ชอบทุกเพลงเลยจริงๆ อยากให้ทุกคนลองไปฟังMy Way มาก ความหมายมันฮิวใจมากแล้วก็ดีมากจริงๆนะคะเอามาขายด้วย ก็ KATSEYE ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ฉันคาดหวังมากแบบรอว่า comeback ครั้งนี้มันจะทำให้เขากลายเป็นวง main ของฉันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันนะคะทุกคน2นาที21อะไรอะ อะไรทำเพลงอะไรสั้นจังเลยอะเดี๋ยวเราไป reaction Gnarly ของ KATSEYE ดีกว่า คิดว่าเดี๋ยวน่าจะมีปล่อยออกมาอีก เรื่อยๆเหมือนที่เขาทำ plan การตลาดก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวไปดูว่า Gnarly จะเป็นอย่างไร Let's go
They could describe everything with one single word.
โอ้ ให้น้องเปิดเลย
You know, like boba tea, Tesla, fried chicken, party in the Hollywood Hills, this song.
โอ้กี้
Oh my God, that new beat.
โอ้
God, is this real?
โห MV
Oh, we're in a session tonight. Gang, gang. Oh, we're going out tonight.
แล้วเลยเหรอ
Gang, gang. Oh my God, this song's so lit. Congratulations. Now you be like, gang, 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 gang.
Oh my god beat เออเฮ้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  เฮ้ วู้เลยล่ะ โอ้ MV
Hottie, hottie, like a bag of Takis. I'm the shit. I'm the shit.
พอเป็นมานอนอยู่ฮุกมันแบบ
Obvi,
เขาทำได้ดีมากอะ
they be trying to copy.
โอ้
I'm the shit. I'm the shit.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห MV
I'm the shit. I'm the shit.
เดาไม่ถูก
For a boring dumb bitch, fucking gnarly.
โอ้ fucking gnarly.
Don't talk to me. You're gnarly. I'm not.
I'm not. You're gnarly. I'm not.
Jealous of my mansion?
โอ้เฮ้ยจริงน้อง
Yeah, the view is fucking gnarly.
I'm not ไม่ทันแต่ beat นี้ดี มันดูมีความเป็น cinematic นี่โซเฟีย เออ โอ้ โห ไม่ต้องมีต่อทำอะไรกันอ่ะ น่ากลัวนะเนี่ย น่าเกลียดไง เพลงอะไรอ่ะ เริ่มจากอะไรก่อนดีวะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
คือพอมันเปิดมา แล้วเริ่มแบบ อีรุงตุงนางไปหมดอ่ะ ฉันเลยคิดว่าโอเค the first single เป็นการ ดันคอนเซปต์ให้คนรู้ว่ากลับมาแล้ว KATSEYE จะมา way นี้นะใน comeback นี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ เสียดายสำหรับฉันคือฉันคิดถึงความเป็นเดบิวต์อะไรอย่างนั้นมากเป็น girl power อันนี้มันดู weird มาก มันดูแบบ มันดูไม่ care world มากๆ มันดูแบบว่ามันเร็วมากๆสำหรับการที่แบบจะมีคอนเซปต์แบบนี้เข้ามาในตัววงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบตั้งตัวไม่ทันยิ่งและยิ่งเพลงคือไม่รู้ว่าจะเรียกเป็นเพลงหรือเปล่าแต่แอบรู้สึกว่ามัน คือมันไม่ใช่taste ฉันเลยเพลงอะไรอย่างนี้แบบตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยคือหลายๆคนก็น่าจะรู้ถ้าแบบเป็น subscriber ฉันมาตั้งนานอะไรอย่างงี้เนาะก็ตัวของเพลง ชอบดนตรีตืดตืดตืดมันเหมือนแบบเป็นความแบบหายนะกำลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ยตืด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 นาเลยแล้วก็การร้องไม่ได้โชว์อะไรเลย ไม่ได้โชว์อะไรที่member มีเลย โชว์คอนเซปต์อย่างเดียว จริง ๆ ในตัวผลงานชุดนี้ คือถ้าคนที่แบบว่ารู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากๆ แบบเขาได้โชว์ความเป็นเขาจริง ๆ แล้วอะฉันคิดว่าเขาคงจะเป็น เมแกน ดาเนล่า ยุนแชร์อะไรอย่างงี้เออเออ part ที่เป็นคนที่เป็น part มานอนอะไรอย่างเงี้ยคนที่เป็นสาย vocal โซเฟียกับลาล่าก็อาจจะแอบหายไปนิดนึงในตัวเพลงหมายถึงว่าการได้โชว์ความสามารถของเขาอะไรอย่างงี้เนาะตอนแรกคิดว่า Touch มันเป็นเพลงที่drop ความสามารถเขาแล้วแต่ว่าฉันชอบนะกลายมาเจอว่าเป็นเพลงนี้มันก็ได้โชว์ความสามารถแต่ มันไปสุดทางหนึ่งเกินไปอ่ะนึกออกปะฉันคิดว่าต่อให้ฉันฟังอีกก็อาจจะดีขึ้นเป็นเพลงที่ได้แรงขึ้น แต่มันดูเป็นเพลงมาชูคอนเซปต์มากกว่าเป็นเพลงฟังจริงๆเหตุพูดใน part ของ MV ภาพรวมก่อนดีกว่า ฉันไม่ชอบ part ที่มี ตัวต่อทำอะไรกันเลย ฉันรู้สึกว่า มันแรงไปหน่อยจริง ๆอะแบบวงเพิ่งเดบิวต์อะมันแรงไปอะแกนึกออกปะ ใส่มาทำไมวะ จริง attitude inner เขาถึงหมดเลยนะแกแบบมันทำถึงมากมันโตกว่าวัยมาก ถ้าเป็นแบบ member จาก K-pop ฝั่ง K-pop ก็อาจฉันอาจจะรู้สึกว่าดูเกินวัยไปอะไรแต่พอมันเป็นฝั่ง Western ที่แบบ member แต่ละคนมีหลายเชื้อชาติมากที่แบบไม่ได้เคร่งอะไรอย่างนั้นขนาดอาจจะมียุนแชร์ที่ยังเป็น minor อยู่อะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่า attitude เขาไปถึงใน part นั้นเราพูดในผลงานนะคะทุกคน attitude เขาไปถึงใน part นั้นจริงๆแต่พอเป็นวงที่แบบเพิ่งเดย์มันก็เลยรู้สึกแบบแรงไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ส่วน MV คือ detail ดีมากขอดู MV อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะมา พูดถึง MV นะคะไปค่ะ let's go.
They could describe everything with one single word.
Single word.
Like boba tea,
Bubble tea.
Tesla,
Tesla.
fried chicken, party in the Hollywood Hills, this song. Oh my God, that new beat.
This song. จังหวะใหม่นั้นเขาดังโอ
God, is this real?
้
Oh, we're in a session tonight. Gang, gang. Oh, we're going out tonight. Gang, gang. Oh my God, this song's so lit. Congratulations. Now you be like, gang,
แต่ทุกคนออร่าซาแรงๆอ่ะ
gang, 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 gang.
เฮ้ยอยู่ในเข้านี้เลย โอ้มีอันนี้ด้วยเพิ่งเห็น Gnarly ถูก โซเฟียเพช ชอบอันนี้มาก
Hottie, hottie, like a bag of Takis.
ฮู้ โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ
I'm the shit. Obvi, obvi, they be
เออฉันเวอร์มาก
copy. I'm the shit.
อะไรก็เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องคาดหวังอะ คาดไม่ได้
I'm the shit. I'm the shit. I'm making beats for a boring dumb bitch, fucking gnarly.
โอ้ fucking gnarly ด้วย
Gnarly. Don't talk to me. You're gnarly. I'm not. Jealous of my mansion? Yeah, the view is fucking gnarly.
อะไรมัน
Hottie, hottie, like a bag of Takis. I'm the shit. I'm the shit. Obvi, obvi, they be tryna copy.
ไม่ชอบอันนี้
I'm the shit. I'm the shit.
มากกว่าจริงๆ แต่มัน choreograph จะดี
Everything's gnarly.
Everything Gnarly โอเค จบแล้วนะคะกับการดู MV รอบที่ 2 คือต้องดู 2 รอบเพราะว่าชอบงาน production MV เขามากแบบไปสุดมากมากๆเลยจริง ๆ ในตัวคอนเซ็ปต์ต่างๆ มีการเล่าหลาย ๆ อย่าง ฉันรู้สึกว่างานไม่ซ้ำจากที่เคยเห็นมาเลยจริง ๆ โอเค ขอพูดเรื่องเพลงนิดนึงว่า พอเปิด intro มาจนถึงแบบช่วงที่อธิบายว่าทำไมถึงเป็นเพลงแบบนี้ก็เข้าใจได้ว่า โอเค มันคือเพลงที่จะมาโชว์ความ gnarly จริง ๆ แบบ ฉันเลยบอกว่ามันคือเพลงโชว์คอนเซปต์มาก ๆ จริง ๆ ก็เลยเข้าใจได้ว่า อ๋อ โอเค เขาจะมา way นี้ก็คือทำใจไว้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันคงจะไม่ได้เป็นเพลงฟังอะไรอย่างฟังไปเรื่อยๆอาจจะชอบก็ whatever นะคะทุกคน ส่วนมิวสิกวิดีโอก็ชอบความแบบคาดเดาไม่ได้ไม่ได้อะไรต่างๆ แบบใส่กิมมิคเยอะมากคนทำ MV เก่งนะ ฉันชอบความแบบตีก้นแล้วเป็นแป้งออกมาที่มันตรงกับตัวงาน production ที่เกี่ยวกับอยู่ในครัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นตัวของเปิดตู้เย็นแล้วก็พวกนางเต้นกันอยู่ในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีใน part ของ จัมไปแล้วก็ไปอยู่ในแบบแสงสีเสียงตรงการใช้สีแดงกับสีเขียวก็โคตรทำออกมาได้ดิบเถื่อนมากจริงๆ ฉันรู้สึกว่าดิบเถื่อนมากในตัว comeback นี้ แล้วก็ที่ชอบอีก part นึงคือ อยู่ดีๆก็สวิตช์ในครัวให้เป็นเหมือนท้าความตายกับการอยู่บนตึกอะไรอย่างเงี้ยเออห้อยอยู่บนตึก โคตรจะอะไรอะไรกูจะทำอะไรก็เรื่องของกูอ่ะนึกออกปะแล้วก็เมแกนก็วิ่งไปแล้วก็ให้คนแบบชูกันอะไรอย่างเงี้ยเออถือว่าทำได้ดี โยนน้องลงไปข้างล่างอย่างมันดูสะท้อนความเป็น gnarly gnarly จริง ๆ การเดินบนโต๊ะอาหารที่ค่อนข้างที่จะพูดถึงกันไม่ได้อยู่บนบรรทัดฐานอะไรทั้งสิ้นอะแล้วทุกคนก็จับตามองคือต้องมองกูจริง ๆอะนึกออกปะน่าเกลียดพอหรือยังอะเออใช่ feel นี้เดี๋ยวไปดูตัว Studio Choom กันดีกว่า ฉันแอบคิดไปถึงตัวเพลงในอัลบั้มที่เหลือเลยว่ามันจะทำออกมาเป็นคอนเซปต์ยังไงดี แต่คิดว่าเขาคงจะทำอะไรก็ได้ เพราะว่ายายเดบิวต์กับยายทัชก็ไปคนละ way กันมากอะไรอย่างนี้ ก็รอดูว่าจะมา way ไหนมันเป็น generation ใหม่ของตัว Girl Group Western จริงๆ Global Group จริง ๆ นะคะ ทุกคนก็รอดูว่าจะไปใน way ไหนคาดหวังเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราไป reaction katseye Gnarly กับ Studio Choom กันดีกว่าว่า choreograph จะจึ้งมากๆไหมนะครับ เพราะยายเดบิวต์มันจึ้งมากไป
They could describe everything with one single word.
นี่
You know, like boba tea,
งาน facial effect อะต้องให้ยุนแชร์
Tesla,
โอ้
fried chicken,
ดูดิ
party at the Hollywood Hills, this song. Oh my God, that new beat. Oh my God, is this real?
โอ้ทุกอย่างเหมือนใน MV
Oh, we're in a session tonight.
โอ้
Gang, gang. Oh, we're going out tonight.
แกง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 แล้วก็
Gang, gang. Oh my God, this song's so lit.
ยืน
Congratulations. Now you be like, gang, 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 gang.
อู้ inner โว้
Talkies, I'm the shit. I'm the shit. Obvi, obvi, they be trying to copy. I'm the shit.
คืองานแฟชั่นเขา
I'm the shit. I'm the shit.
นี่โอเค
I'm the shit. I'm the shit.
โอ้ย inner อะ โอ้
Making beats
โอ้
for a boring dumb bitch. Fucking gnarly.
แต่ก็ถือว่าได้โชว์เสียงอยู่นะ
Gnarly.
Don't talk to me. You're gnarly. I'm not. Je- jealous of my mansion? Yeah, the view is fucking gnarly.
อ่ะโอเค อันนี้ pre-hook อ๋อรอบนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ โอ้ มาเราได้เป็นสอง hook เลย แต่ในล่ากับแมกแกนมันแบบ ได้แรงเนาะอ่ะ แต่งาน dance part เขาทำเต็มที่กันมาก เขาเต้นลายเดียวกันมากอะ เลิศเลิศคุณคนนี้เป็น choreograph ตั้งแต่ตอนเดบิวต์ตั้งแต่ในรายการเลย ฉันชอบเขามากคุณโซเฮ คนนี้ กับอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นคู่ของเขาที่แบบเขาทำมาด้วยกัน โคตรดี โคตรได้แรงอะ
Everything's gnarly.
<laughs> สิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยว่าไม่ใช่ใครจะทำ คือจริงๆ ตอนเดบิวต์กับตัวยายทัชอะมันยากในการ cover อยู่แล้ว แบบฉันมองว่ามันแบบเป็นเพลงที่ choreograph มันยากในการ cover มากอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ย มันยิ่งตอกย้ำความยากว่าไม่ใช่แบบใครจะทำแบบพวกนางได้อะไรอย่างเงี้ยต้องมีแบบ facial expression ที่มัน โหดมากๆอะมันต้องมาจาก inner จริง ๆ แล้วไม่ได้ดูแบบพยายามทำเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ choreograph เป็นภาพจำหลาย part รู้สึกว่าย่อยง่ายกว่าเพลง choreograph ทำได้ย่อยง่ายกว่าเพลง แต่ว่าถามว่าจึ้งเท่าตอนยายเดบิวต์ไหมก็อาจจะชอบยายเดบิวต์ใน part แบบ คอรัสที่แบบได้แรงกว่าอะไรอย่างนี้เออใช่ สะใจถือว่าสะใจนะ ขอย่อยอีกนิดนึง คิดว่าเพลงมันก็คงจะแบบ เดี๋ยวมันก็จะทำงานของมันเองว่า คุณจะมาเปิดบ่อยแค่ไหน ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวรอแก้เกม comeback ถัดไปก็แล้วกันอะไรอย่างนี้เนาะก็จบไปแล้วนะคะทุกคนเรียกยาวนานมากแค่ 2 วง แต่ว่ามันมีหลายอย่างที่อยากให้พูดมากจริงๆกับการ reaction MEOVV กับ KATSEYE นะคะ ก็ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับสองวงนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าชอบ comeback ไหน หรือว่าใครที่แบบผ่านเข้ามาชอบ comeback ไหนมากกว่ากันอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ อันไหนเป็น taste คุณอันไหนเป็น taste คุณก็คอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยใกล้จะ100,000 sub แล้วช่วยกันหน่อยนะคะทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ Gnarly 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 You gnarly? I'm not.